ครับลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านสอนชัยอธิปติเวชนายกเทศมนตรี
ชุมชนหนาแน่นและขยายออกไป นอกเขตมากขึ้น กระทรวงมหาดไทยจึงเห็นควรให้ตำบลพิกุล ทิศตะวันตกติดกับแม่น้ำน่าน น้ำน่านไหลจาก อำเภอเฉลิมพระเกียรติอำเภอเมืองน่าน
เพื่อสุขภาพชุมแสงในวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ วันนี้ถือเป็นวันดีนะครับซึ่ง ท่าน
ใครเป็นคนนับให้ผมครับ
นะครับดำรงผู้ว่า
นับหนึ่ง นับถอยหลัง 3 2 1 0
ทำอะไรได้อะ
เอาน้ำราดน้ำ
หมดแล้วปลากู
ท้าย ต้องปล่อยไวๆเรื่อยๆแล้วก็ถ้าอะไรก็เอาน้ำราดให้เนี่ยมันกระโดดนะ มันลงเยอะอะ ต้องทำรางให้นี่เนาะ รางต้องโค้งอย่างนี้
เอาเลยครับ เอาเลยครับ
บันไดค่ะ ได้แล้วแต่ยังไม่เข้าไม่ได้ ไม่รู้ว่าได้ ครับ ฝาก
ความตาย ย่อมดีใจรับความปลาบปลื้มใจฉันนั้น ความสุขที่เสรีอย่างแท้จริงโดยง่าย นั่นคือการเป็นอานิเราได้ อานิสงส์ร่วมจังหวัด Nakhonsawan ท่านสอนชัยอธิปติเวชนายกเทศมนตรีเมืองชุมแสงได้ เปิดฝากลวยครอบดอกไม้ธูป